สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของ Wolf in Sheep อยากจะสนับสนุนพวกเราให้ทำงานกันต่อ กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe นะครับ ก็เลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่ศรัทธาครับ หรือว่าจะซื้อสินค้าใน wolf in sheep dot co ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ <laughs> ดูเสแสร้งมาก <laughs> วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกล้องกันนะครับอีกแล้ว ซึ่งอันเนี้ยคนถามมาตลอดว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะรีวิวสักทีพอรู้ว่าพี่มีไง เรียกว่ามันเป็นกล้องในตำนานแหละ ก็คือ Olympus Pen F นั่นเอง ทำไมมันถึงเจ๋ง เพราะว่ามันเป็นกล้อง half frame ตัวเดียวที่เป็น SLR เลยนะครับ แต่แม่งเสือกขายไม่ดี <laughs> แต่ก็ยังได้ทำ เหตุผลที่ได้ทำก็คือเพราะว่าในยุคนั้นนะครับ คนที่ประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมาก็คือโยชิฮิสะไมทานินะครับ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์และวิศวกรชื่อดังของ Olympus นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาได้ประดิษฐ์ Olympus Pen แล้วทำให้ Olympus ขายดีขายดีอย่างมหาศาลนะครับในยุค ห้าสิบ มันก็เลยเป็นผลทำให้เขาสามารถขอที่จะทำโปรเจกต์อะไรก็ได้ <laughs> แล้วก็ไอ้โปรเจกต์นี้มันก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่เขาสนใจและอยากจะทำ เพราะว่าช่วงนั้นนะมันมีเทคโนโลยี SLR มาแล้ว แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดแม่งเอา half frame มารวมกับ SLR แม่งน่าจะดีนะ เพราะว่ากล้อง SLR สมัยนั้นนะมันตัวมันใหญ่ไง แต่ถ้าเกิดเป็น half frame ตัวมันก็จะเล็กเบาพกง่ายอะไรเงี้ย นี่คือจุดขายของมันนะ เราก็จะรู้ว่ากล้อง half frame เนี่ยมันจะเป็นแบบกะระยะหมด มันก็จะไม่มีอย่างอื่น โยชิฮิสะเขาก็เลยแบบว่าขอทำโปรเจกต์นี้ แน่นอนว่า Olympus ก็ต้องให้นะ ตัวขายขนาดนี้ใช่ไหม แต่โปรเจกต์นี้มันใหญ่มาก ก็คือโยชิฮิสะเนี่ยต้องการวิศวกรอีกสามคนเลยนะครับ มาร่วมทีมนี้ทำด้วยกัน ไอ้ความยากของมันทำไมมันถึงยาก ทำไมมันถึงแบบโยชิฮิสะต้องเลือกวิศวกรถึงสามคน อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครรู้ว่า SLR เนี่ยมันก็คือ Single Lens Reflex คือมันต้องการการดีดของกระจก กระจกเนี่ยเพื่อจะสะท้อนภาพที่เราเห็นใช่ไหม แต่พอจะถ่ายจริงปุ๊บมันต้องยกกระจกขึ้น ดีดงี้ ปัญหาก็คือนี่แหละ ไอ้ตัวดีดเนี่ย ถ้ามันเป็นกล้องเล็กอ่ะ มันจะดีดด้านหน้าปกติเหมือนกล้อง SLR ไม่ได้ มันก็เลยต้องไปดีดข้างๆแทน ทีนี้พอดีดข้างๆปุ๊บแบบ <laughs> งานเข้าแล้ว แม่งตีข้างปุ๊บปุ๊บแม่งกลไกทั้งหมดอ่ะมันต้องไปอยู่ข้าง เพราะฉะนั้นกล้อง Pen F คือไม่มีอะไรเหมือนกล้อง SLR ปกติเลยนะครับทุกอย่างเหมือนประดิษฐ์ใหม่หมดเลย นี่คือความยากของมัน เพราะฉะนั้นโยชิฮิสะและทีมเขาก็เลยต้องออกแบบกล้องใหม่ตั้งแต่หน้าตารูปแบบกลไกนะครับ สิ่งสุดท้ายที่มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือตัว shutter speed ความเร็วที่เขาทำได้เนี่ยมันได้แค่หนึ่งต่อห้าสิบเท่านั้นเอง ถ้าเกิดใช้วัสดุแบบปกติของ SLR นะครับเขาก็เลยต้องมองหาวัสดุอื่นที่จะทำยังไงให้มันเร็วขึ้น เขาก็เปลี่ยนไปใช้เป็นอลูมิเนียม มันก็พัง เออแม่งก็ใช้ไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนไปเป็นไทเทเนียม เปลี่ยนเป็นไทเทเนียม ประเด็นเป็นไทเทเนียมก็ไม่ถึงอยู่ดี ได้แค่หนึ่งต่อสามร้อย เป้าของกล้อง SLR นะวันนั้นอ่ะมันอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งต่อห้าร้อยอ่ะหนึ่งต่อห้าร้อยนะเวลานั้นมันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นหนึ่งต่อสามร้อยมันไม่ถึงอีกทำไงวะเขาก็คิดค้นกันไปคิดค้นกันมาสุดท้ายท้ายที่สุดเขาก็ทำได้โดยการเปลี่ยนสปริงครับสปริงตัวนี้มันเป็นสปริงที่นำเข้าจากสวิสนะครับเป็นวัสดุที่ทำในสวิสด้วยแรงของสปริงตัวนี้มันทำให้ดีดชัตเตอร์ให้วิ่งไปถึงหนึ่งต่อห้าร้อยสำเร็จ เพราะฉะนั้นกล้อง Pen F เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่การใช้งานที่ผิดปกตินิดนึง นั่นก็คือ Double Stroke นะครับ ก็คือต้องขึ้นฟิล์มสองครั้งเพื่อให้มันมีแรงมากขึ้นในการดีดอ่าเราก็บ่นๆมาถึงจุดหนึ่งแล้ว กล้อง Pen F เนี่ยออกจำหน่ายจริงๆ คือในปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ โดยที่เจ๊งนะครับ ขายได้แค่แสนกว่าตัว แต่ก็ยังออกได้ตั้งสามรุ่น นี่เองหน้าตาของ Pen F นะครับ ปกติเนี่ย Pen F นะครับ มันก็จะเนี่ย double stroke คืออย่างนี้ เนี่ยต้องสองครั้ง นี่ นะครับ หน้าตาของมันเนี่ยสุดยอดเลย เป็นกล้องที่หล่อมากๆ ตัวหนึ่ง ปกติเลนส์ default ที่จะได้มาเนี่ยมันจะเป็น f สามสิบแปด หนึ่งจุดแปด ซึ่งมันก็เหมือนกล้องพวกเซนเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี Micro Four Thirds อะไรเงี้ย มันก็คือต้องตัวคูณ ไอ้ตัวของ half frame เนี่ย มันก็ต้องคูณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า วะจำไม่ได้ประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะไปตีซะเหมือนเป็นเลนส์ normal อ่ะ เออ มันจะไม่ใช่เลนส์สามสิบแปด จริง นี่เป็นตัว default นะครับ แต่เลนส์มันมีเยอะมากมหาศาลอย่างเช่น อันนี้ wide ที่สุด เป็นตัว wide ที่สุดนะครับ ก็คือ เอฟ ยี่สิบ ถ้าคูณไปก็ประมาณสักสามสิบแปดมั้งประมาณ แถวๆนี้สามสิบห้า สามสิบแปดเนี่ยแถวๆนี้เป็น สามจุดห้า f สามจุดห้า นะครับ แต่ตัวเนี้ยปัญหาคือมันมืดหมายถึงว่าเวลาเรามองอ่ะมันมืด หรืออันนี้เป็น tele เป็น tele นะครับ อันนี้เป็น F หนึ่งร้อย นะครับเอ้ยไม่ใช่ F สามจุดห้า เอ่อระยะร้อยมิลประมาณนี้นี่ก็จะมีเป็นเลนส์ tele ด้วยยังไม่จบแค่นั้นคือนี่เรามีแค่ส่วนเดียวนะคือเรามีแบบคือด้วยความที่เราชอบเราก็สะสมไว้บางส่วนเลยเขายังสามารถทำให้เลนส์มันเป็นตัวคูณเข้าไปอีกครับ มีมีอะแดปเตอร์นี่นะครับมีอะแดปเตอร์นี่ทำให้เลนส์คูณสองเข้าไปเป็นตัวคูณครับคูณเข้าไปมันก็มีของเล่นเยอะมากสำหรับ Pen F นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดของเล่นที่ขาดไม่ได้ก็คือมันเป็นกล้องที่ไม่มีวัดแสงเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีวัดแสงมาด้วย ไม่ได้มาด้วยนะซื้อแยก เป็นวัดแสงที่ใช้ยากมากงงชิบหายแล้ววิธีใช้ของมันก็คือมันก็เสียบตรงนี้เข้าไป จึ๊กนี่นะก็เป็นวัดแสงละแต่นี้ไม่ได้ใส่ถ่าน ก็เลยทำงานไม่ได้แต่แต่ตัวนี้ไม่เสียนะใช้งานได้ มันก็ต้องมาอ่านค่าตรงนี้ครับแล้วก็ปรับ shutter speed ตามซึ่งปรับชัตเตอร์ก็คือปรับตรงนี้ได้เลยเพราะว่าอันนี้มันทับ shutter speed ไปเลยนะครับก็คือเพราะฉะนั้นปรับตรงนี้แทนปรับ shutter speed ไปเลย นะมันก็กลายเป็นกล้อง SLR ที่เอาจริงๆมันมันถ่ายสนุกนะเพราะว่านี่ถือว่าเป็นกล้องฟิล์มตัวแรกที่พี่เล่นเลยมันก็จริงจังแบบแล้วข้างในมันก็ใสไง มองเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ เท่อะถือเฉยๆก็หล่อแล้ว แหม นี่คือ speed ที่ไมทานิพยายาม <laughs> speed นี้นั่นเองกว่าจะได้ ฟัง โอ้โห แค่เนี้ยนะครับก็ Olympus Pen F เนี่ยมีทั้งหมดสามรุ่นอันนี้เป็นตัวแรกเลยรุ่นแรกพอเขาประสบปัญหาไม่ใช่ประสบปัญหาคนบ่นเยอะว่าเนี่ยมันไม่มีวัดแสงคือยุคนั้นแล้วไงมันปีหนึ่งเก้าหกสามอ่ะมันก็เริ่มมีกล้องที่มีวัดแสงในตัวอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เลยทำเป็นรุ่น เอฟ ที Olympus เอฟ ที จริงๆที่ร้านมี <laughs> ลืมเอามามันก็วัดแสงได้แต่ข้อเสียของมันก็คือพอมองเข้าไปในช่องอ่ะมันมืดส่องยาก ก็เลยไม่ฮิตอีกอ้าวทำไงก็กลับไปแบบเดิมก็คือกล้องตัวสุดท้ายของตระกูลนะครับก็คือ Pen เอฟ วี นะครับ Pen เอฟ วี เนี่ย ก็ไม่ต่างจากตัวนี้เลยมีแค่อย่างเดียวก็คือชัดๆนะหมายถึงชัดๆก็คือไม่เป็น double stroke แล้วเป็น single stroke คือแบบทีเดียวปุ๊บถ่ายแค่นั้นเองแล้วกล้องก็เจ๊งไป <laughs> เป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แล้วเจ๊ง ยิ่งใหญ่มากนะครับตอนที่ออกมาเนี่ยทุกคนนี่คือแบบว้าวมากๆเพราะมันคือการประดิษฐ์กล้องใหม่เลยอะไม่ว่าจะเป็นสื่อ ญี่ปุ่นฝรั่งอะไรนี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับแต่คนใช้เขาไม่ตื่นเต้นด้วย อาจจะด้วยราคาหรืออะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะแม้แต่พรีเซนเตอร์อ่ะยังใช้ยูจีน ดับเบิลยู Smith เลยนะเป็นพรีเซนเตอร์นะแต่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ไงใช้จริงเขาก็ไปใช้อื่น <laughs> ประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือวิธีถอดเลนส์ก็ง่ายก็เหมือนกล้อง SLR ทั่วไปก็คือบีบหมุน อ่ะไอ้เหี้ยพอจะโชว์ <laughs> เดี๋ยวไม่ออก อ๋อผิดด้าน ง่ายๆแค่นี้แหละเนี่ยบีบปุ๊บอ่าหลุดแล้วเราก็ใส่เลนส์ไปก็จะมีตัวแดงครับจุดแดงใส่ให้ตรงกันเหมือน SLR ทั่วไปเลย ปุ๊บจบ เลนส์ตัวนี้ข้อเสียมันคือแบบ มันจะมืดเพราะมันเล็กไงรูเล็ก แล้วก็ณปัจจุบันนะครับราคามันก็ไม่ค่อยไปไหนอะราคาไม่ค่อยไปไหนเพราะว่าคนจะนิยมกล้องคอมแพคมากกว่าเนอะยุคนี้มันไม่ค่อยจะเล่นกล้องแบบพวกนี้แต่ว่าในในตลาดในช่วงในช่วงที่พี่เล่นใหม่ๆอ่ะฝานี่ครับอันนี้ฝาแท้นะ ฝาแท้เนี่ยราคาประมาณเฉียดเฉียดสองพันอ่ะ ฝาเนี่ย <laughs> ฝานี่นะครับเฉียดเฉียดสองพันนะคือห้ามหายอ่ะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็เคยเป็นราคาแบบนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเทสกันให้ดูว่ามันถ่ายสนุกยังไงแล้วก็ภาพออกมาจะเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้อันนี้ต้องเทสให้ดูแหละเพราะเพราะว่าเลนส์เลนส์มีเลนส์ต่างๆแล้วลองดูว่าภาพออกมาในแต่ละเลนส์จะเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกัน อ่าหลังจากที่เรา อธิบายกันไปแล้วนะครับว่ากล้อง Olympus Pen มีที่มายังไงทำงานยังไงนู่นนั่นนี่ทีนี้เรามาทดลองใช้จริงกันดีกว่านะครับ เราจะลองเปรียบเทียบเลนส์กันให้ดู ระหว่างระยะสามสิบแปดซึ่งเป็นเรียกว่า normal lens ของ Pen F เลยกับเลนส์ tele ของมันก็คือระยะหนึ่งร้อยนะครับว่าภาพมัน แตกต่างกันยังไงโดยที่เดี๋ยวเราจะถ่าย space เนี้ยมันจะเป็นสระ ว่ายน้ำไปถึงตึกนู้นนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเอาสามสิบแปดถ่ายก่อน ภาพอย่างนี้นี่คือบิด infinity ได้เลยไม่ต้องห่วง ส่วน F ก็ซันนี่สิบหก ใครที่ดูไปแล้วก็ ให้ถ่ายไปเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อันนี้เราใช้ฟิล์ม Fuji ซี สองร้อยนะ อ่ะ ไปแล้ว ทีนี้เรามาดู tele กันนะครับ แน่นอนเลยว่า tele ไม่สามารถถ่ายสระว่ายน้ำได้คือมึงต้องเลือกเอาระหว่างสระว่ายน้ำกับตึก อ่ะพี่ถ่ายสองแบบไปดูเอาสระว่ายน้ำให้ดูนะอ๋อ เอออีกอย่างนึงที่ลืมก็คือ จริงๆแล้วกล้องกล้อง half frame เนี่ยมันเล่นอย่างนี้ได้นะ ถ่ายต่อกันอ่ะเอารูปมาต่อกันได้นะอันเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดู อ่าต่อกันอ่าแต่เอาจริงๆแล้ว เดี๋ยวถ่ายดูระยะตึกนะครับระยะตึก อ่า นี่คือเทียบกันนะครับในระยะปกติ ไม่ไม่ปกติ infinity <laughs> ทีนี้มาดูความใกล้ใกล้สุด เอาไหนๆก็ใส่แล้วเนาะเราก็มาดู ใกล้สุดของมันคือ หนึ่งจุดห้า เรามาดูว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นเท่าไหร่ อ่านี่นี่ กรวยกรวย อ่ะกรวยนะครับดูกรวยเป็นหลักบิดไป หนึ่งจุดห้า นะ อ่านี่คือ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ หรือว่าเราจะอย่างนี้ดีวะ ถ่ายใกล้เราก็ยังต้องเน้นความสวยงาม อ่า ได้แหละนี่คือ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับใกล้สุดของ เลนส์ tele normal lens นะครับก็คือตัว สามสิบแปด ระยะใกล้สุดที่เขาเขียนไว้ก็คือ ศูนย์จุดสามห้า ถ่ายเหมือนเดิมเลย ถ่ายเมื่อกี้เลย ก็คือเราบิดไปที่ ใกล้สุดแล้วเดินหาเดินหาจุด ใกล้สุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนตัดสินใจซื้อนะบางคนชอบถ่ายใกล้ๆไง อ่า นี่คือใกล้สุดนะก็ถือว่าใกล้พอสมควรเลยนะสำหรับคนที่ใช้กล้องฟิล์ม อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งสรุปกันดีกว่านะครับหลังจากที่เราทดลองกันแล้ว อ่ะเรามาสรุปกันหน่อยกล้อง Olympus Pen F เนี่ยหลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยเขาชอบมาถามว่าแบบ Pen F ซื้อได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดมึงใช้ Sunny หกเป็นมึงก็ซื้อเลยครับเพราะว่า มันเหมาะกับคนที่เรียกว่าใช้ Sunny สิบหกเป็นเพราะว่าจะมานั่งวัดแสงก็จะช้าใช้แอปแต่ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันสวยไงแล้วก็ความเป็น half frame ก็ประหยัดฟิล์มไปด้วยคุณภาพภาพก็ตามความเป็น half frame เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาดูกันทุกอย่างใช้งานง่ายนะครับไม่ว่าการจัด shutter speed หรือการ จะปรับค่า F ต่างๆแล้วก็มีของเล่นให้เล่นเยอะแต่ว่าในเมืองไทยไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยมีใครขายอะของเล่น ก็ต้อง eBay อย่างเดียว ต้องยอมรับว่า Pen F มันไม่ค่อยฮิตในเมืองไทยเนาะ ทั้งๆที่มันเป็นกล้องที่ดีมากนะสำหรับพี่เป็นกล้องที่ดีมากแล้วก็เป็นรุ่นเดียวเท่านั้นในโลกที่เป็นกล้อง half frame และ เป็น SLR มันอาจจะมีติ่งติ่งต้อยๆ เราไม่นับนะ เออ มันเดี๋ยวจะมีคนประเภทแบบ geek มาเถียงพี่อะไรเงี้ย พี่ก็รู้แต่ว่ามันไม่นับ เออ อันนี้มันเป็น commercial แบบขนาดใหญ่ขายได้เก้าหมื่นแสนตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเดียวในโลกที่เป็น half frame ด้วย แล้วก็เป็น SLR ด้วย แล้วก็เป็นกล้องตัวแรกที่พี่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่พี่ก็เลยให้คะแนนมันง่ายๆเลยอ่ะ คือ body อะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันแข็งแรงมาก ดีงามทุกอย่าง แล้วก็มันก็ยังเป็นต้นฉบับของ Pen F ในยุคดิจิตอลด้วยใช่ไหมทุกคนก็จะคุ้นๆหน้าคุ้นตากัน การเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนส์อะไรก็ง่ายนะครับ พูดถึงคุณภาพภาพพี่ให้สักสี่ละกัน พี่ว่ามันยังสู้ยุคหลังๆหน่อยไม่ได้ ก็แน่นอนแหละนี่มันยุคแรกเลยนะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเลนส์ด้วย จริงๆแล้วมันก็จะมีเลนส์ตัวที่ top กว่านี้อีกนิดนึงคือ สี่สิบ มิล แล้วก็มีถ้าจำไม่ผิดคือมี สามสิบแปด แต่ว่าเป็นแพนเค้กก็คือเล็ก พวกอย่างนั้นพี่ยังไม่เคยลองไงก็เลยตอบให้ไม่ได้ ส่วนราคาในท้องตลาดตอนนี้ไม่รู้เลยเท่าไหร่ พี่ว่าไม่เกิน แปดพัน มั้งหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ คือถ้ามันไม่แพงมากอ่ะ พี่ว่าเล่นเถอะ มันหล่อและดีมากนะสำหรับพี่อ่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในวันนี้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าชอบคลิปของพวกเราก็ช่วยเหลือพวกเราโดยการสมัครเป็น Membership นะครับ เลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่กำลังศรัทธาได้เลย หรือจะซื้อของเราสักชิ้นหนึ่งใน wolf in sheep dot co นะครับ ก็จะมี merchandise ของเราอยู่เรื่อยๆ ซื้อเสื้อสักตัวหนึ่งหรืออะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ครับ